ห้องอู้กู้ โหดีครับ โหหองหอง ขึ้นดานดีครับ เจ้าเสือใหญ่ ห่วย นี่คือห่วงนั่น คู่ทำไม งอกงอกงอก
พันเลย
ครับ นี่ออกซ้อมนกกับเซียนเจ้
เลยครับ
เอาเจ้า สองเคกับเจ้าเสือใหญ่ออกมา ฝึกครับ หลังจากเจ้า เสือพันธุ์เอามามันไม่ขันเลยเอาไปเปลี่ยน ตอนนี้ของเซียนเจเข้าแล้วครับ เข้าเจ้าสองเค ไปเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า เสือใหญ่ขึ้นนะครับ เอาใส่พะเนียด ครับหัวขัดพะเนียดครับ ไปอีกล่วงหมดครับ ดูจะขันไม่ขันครับ ไป ครับผม นี่ก็ เอาออกมาต่อ ให้ดูเป็น แนวทางนะครับ สำหรับเจ้าเสือใหญ่ก็ ค่อนข้างที่จะ นิ่ง พอสมควรแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นนกฝึกที่ผ่านแล้วนะครับ ก็ รอแค่ออกหาประสบการณ์นะครับ สำหรับเจ้าเสือใหญ่หนึ่งกุกครับ ก็วันนี้ไม่มีนกป่าเข้ามาร่วมครับ ลมก็มานะครับลม ลมแรงนะครับ หน้าฝนครับ ต่อ แป๊บเดียวเดี๋ยวลมเดี๋ยวฝนครับ ก็สำหรับเจ้าเสือใหญ่นะครับ ก็มีค่าเลี้ยงดูอยู่ที่ หนึ่งใบเท่านะครับไม่รวมส่งนะครับ เป็นนกที่ โอเคครับ ฝึกผ่านเรียบร้อยอายุก็ สองปี อายุกรงสองปี ที่เห็นปีก ขาดขาดนะครับ คือจริงหัวไปขัดพะเนียด อีกลูกหนึ่งนะครับ กระหังนะครับ ก็ทำให้ขนร่วง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ขันเหมือนเดิม ขันเหมือนเดิมครับเป็นกกเสียงเล็กกัดกัด ปู หองหองครับ ปูจนดานขึ้นดานดีครับ ตัวนี้ ค่าเลี้ยงดูอยู่ที่หนึ่งใบเท่าไม่รวมส่งครับ ก็ ฝึกให้ โอเคแล้วนะครับถึงจะแบ่งให้ ไปดูเซียนเจกันครับ เป็นไงหมานวะ ไม่เหยียบ เอาไม่เหยียบเราก็เหยียบกันเอง เอาดูนะ มึง อ๋อโอ้โห เอา ไว้
แล้วพี่จะพูดเหรอเนี่ย เอาเอาเอา
โอ้ดูครับ เจ้าเสือใหญ่ครับ เอาสองเขียววะ ห้องอู้กู้ คูดีครับ คูหองหอง ขึ้นดานดีครับ เจ้าเสือใหญ่ ห่วย นี่คือห่วงนั่น คู่ทำไม งอกงอกงอก
เอาพี่
ไป นี่ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ คู่สัตว์